สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง เมเดย์ สตอรี่ นะครับ ก็วันนี้มาอัปเดตงานศาลาพระพุทธเมตตาที่นานะครับ เมื่อเช้านี้ก็เดินทางไปที่โรงพยาบาล เพราะว่ามีนัดกับคุณหมอที่โรงพยาบาล ซึ่งเด็กเกิดใหม่เนี่ยเขาก็จะนัดตามกำหนดวันนะ เอฟ ซี กำหนดวันให้มารับการตรวจเช็คติดตามในเรื่องต่างๆ วันนี้ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะฮะ แล้วก็เพิ่งกลับมาเมื่อช่วงบ่ายๆนี่เองนะ เอฟ ซี ทั้งวันวันนี้ก็เลยเป็นธุระของเรื่องลูกไปตั้งแต่เช้า จนถึงช่วงบ่ายๆ แล้วก็ได้มาดูว่าพี่ทุยทำอะไรไปแล้วบ้างนะฮะ ตอนนี้พี่ทุยย้ายสำมะโนครัวมาที่นาแล้วนะฮะ ย้ายมาที่นา เพราะว่าจะได้ทำนู่นทำนี่สะดวกง่ายขึ้น ของอะไรก็สั่งมาแล้วนะฮะ ของอะไรก็สั่งมา แล้วผมก็บอกพี่ทุยว่าถ้ามีของอะไรที่ต้องซื้อแบบเป็นพิเศษอะไรเงี้ย ให้เข้าไปในบ้านแล้วก็ไปเอารถขาวไปซื้อเลยนะฮะ เดี๋ยวผมเอาตังค์ให้ แล้วก็จะได้ไม่ต้องรอกัน เพราะว่าตอนนี้ผมก็มีนู่นมีนี่ให้วุ่น
เมย์เริ่มแขน
ในหัวเยอะแยะไปหมดเลย
อุ้มไม่ค่อยไหวนะคะ
ก็จะมี ก็จะเข้ามาอัปเดต
ตอนนี้น้ำหนักน้องขึ้นนะฮะ
เป็นช่วงๆเอา ตอนนี้พี่ทุยก็ปรับระดับพื้นนะฮะ ปรับระดับพื้นไว้รอตั้งเสา แล้วก็เทคอนกรีตเข้าไป ปรับพื้นให้มันแข็ง แล้วก็เล็งนะฮะ อันนี้ก็เล็งละ เล็ง เล็งระหว่างเสา <coughs> พรุ่งนี้นะฮะ ยกเสา พรุ่งนี้ยกเสา เป็นวันเสาร์พอดีด้วย เอฟ ซี โอ้โห พอดีเป๊ะเลย พรุ่งนี้นะฮะ วันนี้วันศุกร์ พรุ่งนี้วันเสาร์ ก็จะยกเสานะฮะ เสาศาลาพระพุทธเมตตาตรงนี้นะฮะ ซึ่งท่านจะหันไปด้านหน้าตรงนี้เนี่ย คือเป็น อ่า ทิศตะวันออก น่าจะทิศตะวันออกค่อนข้างที่จะแบบเต็มๆนะ เอฟ ซี เพราะว่าทางนี้ทิศตะวันออก อันนี้อยู่ทางทิศเหนือนะฮะ อันนี้ออก อันนี้เหนือ ก็ตรงนี้จะเป็นก็ตรงกับกอไผ่พอดีนะฮะ ตรงกับกอไผ่พอดี ก็พอดีเป๊ะ ก็ค่อยวันนี้มาก็อัปเดตประมาณนี้นะ เอฟ ซี ทำอะไรนะพี่เบียร์
ปอกคานครับ
ปอกคาน
ครับ
ปอกคาน โว้ใหญ่มากเลย ขนาดเท่าไหร่เนี่ยพี่เบียร์
สิบห้าคูณสี่สิบห้าครับ
สิบห้าคูณสี่สิบห้า ก็คือเอาไปเท
เทเสร็จแล้วมันก็จะเป็นยี่สิบคูณห้าสิบ
เป็นยี่สิบคูณห้าสิบก็คือครึ่งเมตรนะฮะความสูง ความสูงของคานใน เอฟ ซี จะประมาณ ครึ่งครึ่งเมตรนะฮะ สูง เพราะว่า เรา จะยกสูงของอ่า ฐาน พระพุทธเมตตานะครับก็จะยกสูงขึ้นไปอีก ประมาณนี้นะฮะ ห้าสิบเซน <coughs> เป็นไงพี่เบียร์นอนหลับสบายไหม
หนาวครับ
หนาว
<laughs> ลมพัดทั้งคืนเลย
โอ้ โอ้ ลมพัดทั้งคืนเลย
ลมแรง
นี่นะฮะทีม ก็ย้ายมาอยู่ที่นาเลย อากาศสบายดีเนาะพี่
ครับสบายดีครับ
เนี่ยฮะสบาย พี่ทุยก็ ทำงานนะฮะ งานงานอะไรก็ไม่รู้ <coughs> วันนี้มีวันนี้ทำอะไรไปบ้างเมื่อวาน
ก็ขุดหลุมแล้วก็เทดินไว้ครับพรุ่งนี้จะได้ตั้งเสาพรุ่งนี้เริ่มตั้งเสาแล้วก็
อ่า
ตั้งเสาก็เทปูน ทับตีนเสาไว้
อืม
รอให้มันแห้งแล้วค่อย ไปทำอย่างอื่นต่อ
อ่า พรุ่งนี้ยก เนาะ
ครับพรุ่งนี้ยกเสา
พอดีเลยเนาะพรุ่งนี้วันเสาร์พอดี ก็พระนาคปกใน เอฟ ซี ก็พรุ่งนี้วันเสาร์พอดี เข้ากัน ประจวบเหมาะพอดีเลย
ตั้งเสาเสร็จก็ใส่คานเข้าแบบคานแล้วก็เท
อืม เทคานความสูงก็ประมาณ อ่า สี่เมตรเนาะพี่ทุยเนาะ
สี่เมตรครับ
สี่เมตร
เสาสี่เมตรก็จะเหลือประมาณ สามเมตร
อ่า
สามเมตรกว่า
สามเมตรกว่า แล้วค่อยต่อยอดขึ้นไปอีก
คนเก่งไม่ร้อง
โอ้เลือดเขาเยอะไง
เนื้อเยอะ
เลือดเยอะ
ไม่ไม่ค่อยเห็นเซ็ตแพงสองพันนั่นน่ะ
เมื่อกี้ไปตรวจเลือดมานะครับเจาะเลือด น้องมิเกลนี่แบบว่า ร้อง ร้องนานมากแต่ว่า มังกรเนี่ย
ยิ้มแหละ
ยิ้มแล้วเหรอ นี่
แปดบ่คะ
ครับ มังกรนิดเดียว พอเลือดเขาเยอะไป บอกผมเก่งครับผมเก่ง ตาเด็กสมบูรณ์ตาเด็กสมบูรณ์
อะไรนะ ตาเด็กสมบูรณ์
ตาเด็กสมบูรณ์อ้วนไหม เด็กสมบูรณ์ วันนี้มาที่ศูนย์แพทย์แผนไทยนะฮะ แม่เมย์มาทำอะไรวันนี้
มาอ่า พอดีว่าหน้าหน้าอกเป็นก้อนค่ะ
อืม
เออ ก็ให้พี่ แพทย์แผนไทยเคลียร์ให้เพื่อให้น้ำนมดีโฟดีขึ้นแต่ว่าพี่เขาก็บอกว่าช่วงที่กินยาแก้อักเสบอยู่ก็คือน้ำนมจะลดเป็นปกติ
อ๋อ
ถ้ายังไม่หายก็มาใหม่ได้ใช้สิทธิ์สามสิบบาท
โอ้ดีมากเลยอะ
อืม
พวกนี้มันคงคู่กันแล้วได้ดีเด้อเฮ็ดควายว่าซั่น
เดี๋ยวคงต้องรอพรุ่งนี้นะฮะถึงจะเห็น อ่าเสาขึ้น มาสี่ต้นแล้วก็จะมองอะไรออกขึ้นมากกว่านี้พี่เบียร์ก็ กำลัง อ่าเขาเรียกว่าดัดเหล็ก คานอยู่พรุ่งนี้นั่นจะวางโครงวางเสาวางอะไรขึ้นมา ก็น่าจะเห็นอะไรชัดเจนขึ้น วันนี้ ถือว่าเตรียมสำหรับ ลงเสาพรุ่งนี้ แปลงด้านหน้าใน เอฟ ซี แปลงด้านหน้าจะบอกว่าแปลงด้านหน้าจริงๆมันก็แปลงเดียวกันนั่นแหละ เป็นแปลงที่ อ่า ไม่ได้ถมนะฮะถัดไปเนี่ยคือไม่ได้ถม พ่อก็ เก็บเกี่ยวเรียบร้อยแล้วเป็นฤดูการเก็บเกี่ยวนะฮะเรียบร้อยแล้วทำนาทำอะไรก็เสร็จแล้วใช้รถไถเกี่ยว เกี่ยวข้าวเกี่ยวเสร็จก็ แป๊บเดียวนะ เอฟ ซี แป๊บเดียว นาเดี๋ยวนี้เนี่ยแป๊บเดียวเมื่อก่อนนี่เกี่ยวข้าวนี่โอ้ใช้เวลานาน ผมจำได้นะ นาแปลงนี้เนี่ย พอเกี่ยวเสร็จ เอฟ ซี พอเกี่ยวตรงนี้เสร็จนะ เพิ่นน่ะ จะเอาข้าวมาไว้ตรงนี้ตรงลานตรงนี้เลย ลานตรงนี้เพราะว่ามันอยู่ใกล้ห้วย ใกล้ห้วยนะฮะ อ่ามันจะอยู่มุมมุมในหน่อย พอเกี่ยวข้าวเกี่ยวอะไรเสร็จทั้งหมดนี่แหละ ก็จะเอาข้าวมากองกองกันไปแล้วทีนี้ก็จะมี อ่า กองฟางใหญ่ๆตรงนี้ผมก็จะนอน นอนแล้วผมก็จะฟังเสียง อ่ากอไผ่นี่แหละ อีดแอดอีดแอดอีดแอดเนี่ยผมจำได้ตลอดเลยเวลามาที่นาแต่ว่าตอนนั้นน่ะ กอไผ่เนี่ยมีอยู่ประมาณสามกอ น่าจะหนึ่งสองสามตอนนี้ก็เหลือกอเดียว เพราะว่า มันมันจะเยอะไปนะฮะมันเยอะไปสองสามมันจะดูรก แม่ก็เลยตัดออกแล้วก็เอาไว้หนึ่งกออนุรักษ์ไว้เพราะว่าเพิ่นมีประวัติกับกอไผ่กอนี้อยู่ ตั้งแต่เป็นกอไผ่ตั้งแต่บรรพบุรุษ ตั้งแต่นายฮ้อยคุณตา นะฮะเข้ามาบริเวณนี้ อันนี้ก็เป็นที่ญาติพี่น้องก็ก็เลยไปอีกหนึ่งแปลงนะฮะก็ติดติดกันผมก็เลยมองมองภาพบอกว่าอ๋อ ก็คือจริงๆไม่ใช่แค่แปลงนี้นะฮะที่แกอาศัยอยู่เป็นอ่ามี คนเลี้ยง ขายควายนะเข้ามานะไม่ใช่แปลงนี้มันจะมีแปลงฝั่งนี้ด้วยอันนี้คือแปลงเดียวกันเจ้าของเดียวกันเมื่อก่อน อันนี้คือของน้องสาวฝั่งหน้านะฮะแล้วก็มาด้านหลังเนี่ยก็ของน้องสาว อ่าอันนี้ของ แม่ อันนั้นก็ของอ่า ของยายอีกคนหนึ่งนะฮะคือเป็นแปลงใหญ่นะ เอฟ ซี น่าจะประมาณ ยี่สิบ สามสิบไร่ตรงเนี้ยบริเวณเนี้ยที่เป็นแปลงเดียวกันในตอนแรกผมว่านะ ยุคในห้อย ในห้อยของคุณแม่นะฮะ